วันที่ 8 มิถุนายน 2566 ที่จังหวัดอุดรธานี ว่าที่สสพรรคเพื่อไทย ประกอบด้วยนางสาวลินทิพร วรินทร์วัชรโรจน์รองเลขาธิการและรักษาการโฆษกพรรคเพื่อไทย นางสาวชนกจันทาทอง ว่าที่สสหนองคาย และนางสาวประภาพรทองปากน้ำ ว่าที่สสสุโขทัย เดินตลาดผ้านาข่าทอพื้นเมืองของภาคอีสาน ซึ่งถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เกิดจากภูมิปัญญาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อเตรียมผลักดันและต่อยอดสู่สากล โดยตลาดผ้านาข่าแห่งนี้ ถือเป็นหมู่บ้านที่ขายผ้าพื้นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นตลาดที่ลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลลิสามโนบาล เลือกนำชุดผ้าฝ้ายหมักโคลนจากที่นี่ มาสวมใส่ถ่ายภาพกับโบราณสถานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนโด่งดังไปทั่วโลก ขณะที่นางสาวลินทิพรกล่าวว่า กระแสของลิซ่าที่ใส่ผ้าฝ้ายทอมือหมักโคลนทำบุญไหว้พระ จนกลายเป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้นั้น เป็นเครื่องสะท้อนว่าอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์อันเกิดจากภูมิปัญญา ความปราณีตในงานฝีมือ ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของคนไทย ยังได้รับความสนใจจากนานาชาติ การส่งเสริมให้อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เติบโตทั้งในระดับชุมชน และก้าวสู่เวทีโลก เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยผลักดันมาโดยตลอด ตั้งแต่พรรคไทยรักไทย เพราะเราเชื่อมั่นว่าจะเป็นรายได้ใหม่ให้คนไทยในการส่งออก ถ้าได้รับการสนับสนุนส่งเสริมอย่างจริงจังจากรัฐบาล ทั้งนี้นโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของพรรคเพื่อไทย คือนโยบายเพื่อเฟ้นหาศักยภาพคนไทยในทุกครัวเรือน สู่การจ้างงาน 20 ล้านตำแหน่ง ตั้งแต่ดนตรีพื้นบ้าน สิ่งทอ ศิลปะร่วมสมัย ภาพยนตร์ อาหาร โดยการปลดล็อกกฎหมายทลายทุกอุปสรรค พร้อมสนับสนุนเงินทุน ขยายการส่งออกผ่านนโยบายต่างประเทศ โดยมี Thailand Creative Content Agency ที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จและงบประมาณที่เพียงพอทำหน้าที่สร้างระบบนิเวศทั้งหมด เพื่อสร้างอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้เติบโตแบบก้าวกระโดด ทางด้านนางสาวชนกมองว่า พวกเราควรจะใช้โอกาสที่ดีนี้เร่งต่อยอด และผลักดันผ้าทอของอีสานให้สามารถส่งออก และทำรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวอีสานได้มากขึ้นอีก